เสียงแบบไม่ไม่ไม่พูด
ในขณะนี้ผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บริเวณอ่าวม้าน้ำหรืออ่าวดงตาลสัตหีบ
ไม่รู้ว่าเป็น
ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อมาติดตามภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ปกติถ้าคนพายได้มันต้องขึ้นเป็น นะ
ที่ตกลงไปในทะเลนะครับ ภาพที่ปรากฏให้ทุกท่านได้เห็นในตอนนี้เป็นภาพพลเมืองดีที่ได้สวมเสื้อชูชีพกำลังพายวินเซิร์ฟออกไปที่กลางอ่าว
ตั้งแต่ พดมา เออ ผมกำลังหาจังหวะขึ้นผมก็เลยเฉยๆเออ
ซึ่งห่างจากชายฝั่งออกไปราวประมาณสองร้อยเมตรนะครับ สืบเนื่องมาจากว่าพลเมืองดีรายนี้นั้นได้กำลังนั่งตกปลาอยู่ที่บริเวณชายฝั่ง
ทีแรกอะ
ปรากฏว่าได้สังเกตเห็นผู้เฒ่าอายุประมาณหกสิบปีนะครับก็ได้พายวินเซิร์ฟกำลังลากหมึกอยู่บริเวณกลางอ่าวแห่งนี้ ทันใดนั้นนะครับก็ปรากฏว่าได้ยินเสียงคนตกลงไปในทะเลก็สังเกตเห็นว่าคุณลุงที่ได้พายวินเซิร์ฟลากปลาหมึกอยู่นั้นได้หายไปจากบนวินเซิร์ฟและอยู่ในลักษณะลอยคออยู่ในทะเลนานร่วมสิบนาทีนะครับจึงเห็นว่าเริ่มมีความผิดสังเกตแล้ว จึงได้รีบวิ่งไปขอยืมวินเซิร์ฟพายออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ลอยคออยู่ในทะเลตอนนี้นะครับ
เอาบอลมา
นี่นะครับเป็นภาพสดๆร้อนๆที่พลเมืองดีนั้นได้ออกไปช่วยเหลือโดยนำวินเซิร์ฟลากวินเซิร์ฟของคุณลุงเข้ามาบริเวณชายฝั่ง
นี่แหละที่กูไม่ดำน้ำก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ ที่เลิกดำน้ำก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ
ส่วนคุณลุงนั้นหากท่านมองสังเกตดีๆนะครับคุณลุงอยู่ในสภาพที่กำลังใช้มือทั้งสองข้างเกาะอยู่ที่วินเซิร์ฟและลอยคออยู่ในทะเลนะครับตอนนี้พลเมืองดีก็กำลังพายเรือเข้าชายฝั่งก็ต้องขอขอบคุณพลเมืองดีรายนี้อย่างมากนะครับภาพนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่ผมยอมรับว่าสุดประทับใจอย่างมากที่พลเมืองดีรายนี้ได้ออกไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุประสบภัยอย่างทันท่วงทีและกำลังนำกลับเข้าชายฝั่งนะครับก็ต้องขอให้คุณลุงนั้นได้รับความปลอดภัยส่วนเรื่องราวครั้งนี้ที่เกิดขึ้นจะเป็นเช่นไรนั้นและมาจากสาเหตุใดเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณลุงกันนะครับและพลเมืองดีที่ให้การช่วยเหลือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นั้นเป็นไปเป็นมายังไงและทำไมคุณลุงถึงได้ตกไปอยู่ในสภาพลอยคออยู่ในทะเลเช่นนี้นะครับเอาละครับนี่นะครับก็ต้องขอขอบคุณพลเมืองดีรายนี้นะครับนายธนกิจจันเจริญไว้ณโอกาสนี้นะครับซึ่งเป็นพนักงานของสวนน้ำรามายณะซึ่งเป็นพลเมืองดีได้ให้การช่วยชีวิต พ่อเฒ่ารายนี้ไว้จนปลอดภัยแล้วนะครับตอนนี้ก็เตรียมที่จะนำตัวขึ้นมาบริเวณชายฝั่งเอาละครับเราไปพบและไปสอบถามเรื่องนี้กันครับ
ไอ้เฟรนเมื่อกี้ที่ล่วงไปแล้วก็ว่ายน้ำไม่ได้ใช่ไหม
ขอขอถามลุงว่าที่ที่ ลงเรือไปแล้วว่ายน้ำไม่ได้ใช่ไหม อ๋อผมไม่เอาผมไม่ต้องการหรอกเงินน่ะ ผมไม่ต้องการเงินไม่เป็นไรแต่ว่าลุงลุงตอบหน่อยได้เปล่า
บอกให้แกยกมือสองข้างนี้
ลุงยกมือสองข้างได้ไหม
ยก
เนี่ย
ยก
ยกมืองี้ ยกมืองี้สองข้างสองข้าง อ้าว
อ๋อโอเคไม่จะโต๊ะ
หูไม่ได้หูไม่ดี
นั่ง น่าจะล่วงน้ำแล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วขึ้นเรือลงน้ำ
ไม่ได้
โอเคงั้นก็ ให้แก นั่งพัก
ลุง
ตอนนี้เป็นอะไรหรือเปล่าในร่างกาย
มีโรคประจำตัว
กินน้ำไปเยอะเหรอ กินน้ำทะเลไปเยอะใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่ เอาเอาเอาของลุงขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับครับเนี่ยเนี่ย
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวตรงนั้นน้ำมัน เดี๋ยวน้ำมันเริ่มขึ้นละ
สะพาน สะพานอะไรนะ อ่ะป๊อปดิ
ระวังลื่นนะลุง
ไอ้ขวดไม่ต้องแล้วกุ้งอยู่ข้างบนแล้วจ้า
ปล่อยปล่อยกุ้งปล่อยกุ้งไปก่อน
ไม่ต้องแล้ว เอาตัวลงก่อน เอาไม่ต้องอีก
ระวังลื่นระวังลื่นนะลุงปาดตีน
มันมันลื่นนะมันลื่น
ปาดเท้านะ
เอาขึ้นหินก่อน อ่าเกาะไว้เกาะไว้
อ่ะเหยียบนี่เลยอ่ะ
ระวังหอย
วางหัวด้วยนะ
ในตอนนี้พลเมืองดีและก็ข้าราชการทหารเรือที่ได้มาอยู่ในเหตุการณ์รวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสัตหีบนั้นก็กำลังให้การช่วยเหลือพยุงคุณลุงขึ้นมาบนชายฝั่งจากการสังเกตนะครับก็พบว่าคุณลุงนั้นยังมีสติพอพูดจารู้เรื่องอยู่นะครับและก็ยังสามารถประคองตัวเองได้บ้างดังที่ปรากฏให้เห็นในภาพตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามข้อเท็จจริงถึงที่มาที่ไปและถึงสาเหตุของการที่คุณลุงนั้นตกลงไปในทะเลนะครับว่าคุณลุงนั้นเกิดเหตุอะไรขึ้นก่อนที่จะลงไปอยู่ในสภาพเช่นนั้นนะครับตอนนี้ก็สามารถช่วยเหลือคุณลุงขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับนี่นะครับก็ขอขอบคุณทั้งพลเมืองดีและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายมาณโอกาสนี้ที่ได้ร่วมกันให้การช่วยเหลือคุณลุงจนมีชีวิตรอดปลอดภัย
โอ้ยเหยียบบอร์ดก่อนก็ได้ลุง
แล้วนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาพูดคุยกับคุณลุงกันแล้วก็
โอเคครับ
สอบถามพลเมืองดีกันนะครับว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงและหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับก่อนที่จะนำคุณลุงนั้น
เป็นไงบ้างตอนเนี้ย ตอนนี้เป็นไงบ้าง
อาจจะส่งโรงพยาบาลหรืออาจจะส่งให้กับทางครอบครัว
เป็นไงบ้าง
นะครับ
อ้าว แล้วเมื่อกี้เป็นไร
ปวดหลัง
ปวดหลัง
ล้มโคมนะ
อืม
ก็คือปวดหลังแล้วก็ทิ้งตัวลงไปในน้ำเหรอ
เอออาตม
ครับพี่สวัสดีครับ
ตกน้ำก่อนแล้วปวดหลัง
เออ
แล้วตอนนี้หายปวดยัง
หายแล้ว เออหายแล้ว
หายแล้ว
เออปวดหลังกลับบ้านดีกว่าเว้ย
เออ
เออเพราะว่าพอ ปวดหมึกหมึก
แล้วแล้วลุงมีญาติไหม
เออ มี
มีเบอร์ไหม
ทำไม่ได้
แล้วรถรถลุงจอดอยู่ตรงไหน
นะ
รถลุงจอดอยู่ตรงไหน
มอไซค์นู่นน่ะ
หน้าอภากรเหรอ
เออนู่นละ หายเปียแล้ว
ฮะ
สะพานเปียสะพานเปียเหรอ
มันอยู่ตรงไหน
สะพานอะไรลุงสะพาน
สะพานเปียเหรอ
เออ หายเปีย
เออ
ลุงมีโรคประจำตัวไหม
ไม่สะพานเปียน่าจะอยู่ตรงตลาดเนี่ย
ลุงเป็นเบาหวานไหม
ไม่เคย
ความดัน
สะพาน
ความดันเป็นไหม
เออ
ตอนนี้เป็นไงบ้างอาการ
เออ
โอเคแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วลุงจะกลับไปที่รถยังไง
มัน ขึ้นไป เดินหาตีนเปล่า
หนุน
ครับ
ใส่รถกู้ภัย
รบกวนอีกเรื่องได้ไหม
เออ
ได้พี่
เอาลุงไปส่งได้ไหม
ได้พี่
ไหวไหมครับลุงเดี๋ยวค่อยๆลุก
ลุงมาจากช่องเลยเหรอพี่ลองถามดิ
ลุงมาจากช่องเหรอ
เขาบอกอยู่
อยู่ช่อง
ชัยกมล
อยู่มาจากช่องเลยเหรอ
เทพบุรพา
วานไอเปีย
ผ่านเปีย
สะพานห้องเย็นสะพานห้องเย็นใช่ไหมครับ ห้องเย็นนี่ใช่ไหมเนี่ยหน้าโรงพยาบาลนี่ใช่ไหม สะพานหน้าโรงพยาบาลใช่ไหม
รถจอดอยู่สะพานหน้าห้องเย็นใช่ไหม
โอ้ยลุงมาจากช่องสะพานไม่ไหวหรอก
อย่างไรก็ตามนะครับผมในฐานะสื่อและประชาชนคนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณน้องเสื้อลายซึ่งเป็นพลเมืองดีที่ได้เสี่ยงชีวิตลงไปช่วยเหลือคุณลุงทำให้คุณลุงนั้นได้มีชีวิตรอดปลอดภัยสามารถกลับไปคืนสู่อ้อมอกของครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้น้องนั้นได้ตั้งมั่นในการทำความดีและช่วยเหลือสังคมแบบนี้ต่อไปนะครับและขอให้ความดีนั้นส่งผลบุญให้น้องได้พบกับความสุขความเจริญตลอดไปในชีวิตรวมถึงหน้าที่การงานนะครับและฝากถึงหน่วยงานต้นสังกัดของน้องสวนน้ำรามายณะด้วยนะครับน้องเป็นคนดีและได้ให้การช่วยเหลือชีวิตประชาชนไว้ในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณแทนหน่วยงานด้วยนะครับ
นั่งนี้เลย ถ้าจะอ้วก
ตอนเกิดเหตุลุงเขาอยู่ไงครับ
เออผมมานั่งสูบบุหรี่ตรงทะเลครับแล้วเห็นลุงเขาพายพายอยู่ครับปกติ
อ่า ครับ
แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงตู้มลงไปเนี่ยครับหันไปมองลุงเขากระโดดลงไปผมก็นึกว่าไม้พายหรืออะไรเขาหล่นลงไปเขาลงลงไปเก็บแล้วผมเห็นว่าเขาขึ้นไม่ได้นานครับ
อ่าครับ เขาอยู่กลางทะเลเลยเหรอ
ก็เลย ใช่ครับอยู่กลางประมาณกลางร่องเนี่ยครับพี่ตรงเกือบเกือบทุ่นครับ
ครับ อ่าครับ น้องก็เลยรีบออกไปช่วยเขา
ใช่ครับ
แล้วเบื้องต้นเขาบอกเขาเป็นอะไรครับคุณลุง
เขาตอบแบบมึนงงครับผมก็บอกไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรแต่ น่าจะ น่าจะพายตกหรือว่าเมาเนี่ยแหละครับผม
อ่าครับ ครับ
ไม่ชัด
เบื้องเบื้องต้นคุณลุงเขาเป็นยังไงนะครับกู้ภัย
คุณลุงเล่าว่าคุณลุงอ่ะเขาอ่ะเป็นลมเป็นลมแล้วตกน้ำไป
ครับ
แล้วพอ รู้รู้สติขึ้นมาก็เกาะบอร์ดแต่เขาขึ้นบอร์ดไม่ไหวด้วยเพราะว่าเขาปวดหลังอยู่แล้ว
ไปไหวเปล่า ส่งไอ้ไปตาเลี้ยงมาเปียก
ครับ
เปียก
แล้วก็เลยร้องขอความช่วยเหลือมา
ไปส่งเขาเปล่าเดี๋ยวไป
ครับ
เพราะว่าเห็นคนอ่ะเห็นนึกว่าแบบว่าลุงเขาลงไปเฉยๆอะไรเงี้ย
ไม่ไหว เฮ้ย
อ่า
ประมาณครึ่งชั่วโมงเขาเห็นท่าไม่ดีก็เลย
ก็คือเป็นลมเนาะ
แจ้งใช่เป็นลม
ครับ อย่างนี้ไม่ต้องส่งโรงพยาบาลลุงไม่ไปโรงพยาบาลเหรอครับ
มันจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
ลุงเขาบอกจะกลับบ้านนะ
ก่อนมันน็อกวูบไปละนอนเป็นเดือนเลยแหละ
ครับ